สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็เฮากะจะมาทดลองนะคะ การใส่พรีมิกซ์นะคะ โดยการใส่หญ้าซับนะคะ วิธีนี้ก็คือเฮาได้มาจากพี่ๆนะคะ ลูกค้าที่ใส่เฮานะคะ ก็คือ เอาพรีมิกซ์นะคะ ผสมกับกากน้ำตาล โอเค กากน้ำตาลนะคะ ตอนรอบนี้เฮาใส่ประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ ผสมกับกากน้ำตาลคนให้เข้ากันนะคะ คนพรีมิกซ์ให้เข้ากันกับกากน้ำตาลที่มันเหนียวๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเฮาต้องการให้กากน้ำตาลนะคะ ไปติดกับหญ้าแล้วเอาให้งัวกินนะคะ โอเค โอเค คนให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้พรีมิกซ์เข้ากัน พรีมิกซ์นี่คือเฮาใส่หนึ่งถึงสองช้อนต่อมื้อ ต่อตัวต่อวันนะคะ ใส่ต่อตัวต่อวันนะคะ โอเค เข้ากันแล้วยังฟิล์มน้อย เอาอันนั้นออกมา เอาถ้วยตัวนั้นออกมา ถ้วยสีฟ้านะ ถ้วยสีฟ้า เออ อ่ะ เฮาก็สิโรยลงไปเลยนะคะ โรยลงไปเลย โรยลงไปในหญ้าซับ อ่า โรยลงไปเลย เฮาเอาหญ้าตัวๆอยู่ในถ้วยออกมากันเลยนะคะ เพื่อที่จะให้พรีมิกซ์มันลงไปในหญ้าซับ โอเค โอเค คนนิดนึง คน คนตัวอยู่ในกะละมังนะ คนหญ้าในกะละมังนิดนึง อ่า คนนิดนึง โอเค อ่า ถูกต้องค่ะ คือตรงนี้นะคะ ถ้าเฮาใส่เป็นผงก็ได้คือกันนะคะ แต่ว่าเฮาย่านมันได้รับบ่เต็มที่นะคะ เพื่อมันลงไปข้างพื้นหรือว่า อันหล่วงลงไปข้างข้างล่างนะคะ ก็เลยตัวนี้ก็คือให้มันติดอยู่ใน หญ้านะคะ โอเค ยกให้ไอ้รวยเลย ปึ๊บ โอเค ป่ะ สำหรับผีๆนะคะ น้องรวย น้องรวย สำหรับผีๆนะคะ ที่บอกว่างัวบ่กินห้ำนะคะ ก็สามารถใส่เป็นวิธีนี้ได้เลยนะคะ นี่นะคะ กินดีคือกัน ถ่ายคำในจักหน่อยนะคะ มืดในจักหน่อย นี่นะคะ งัวเขาก็จะกิน เบี้ยกินทั้งกากน้ำตาลแล้วก็ อาหารแล้วก็พรีมิกซ์เลยนะคะ โอเค โอเค โอเคนะคะ สำหรับวิธีนี้นะคะ ก็คือ พี่ๆทั้งบ้านนะคะ แนะนำเขามา เฮาก็ได้เอามาทดลองให้พี่ๆนะคะ เบิ่งว่า ใส่ได้จริงนะคะ วิธีนี้ก็คือดีเลย ดีเยี่ยมเลยนะคะ งัวกิน งัวมักเลยค่ะ โอเคค่ะ